จริงใจและเมตตาเป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่เด็ก มีอะไรก็ช่วยเหลือกัน ทั้งเรื่องเรียนและเรื่องส่วนตัว ยามมีปัญหาก็ช่วยกันแก้ไข ทั้งสองเป็นคนจิตใจดี แต่โดยพื้นฐานแล้วทั้งคู่มีนิสัยและมุมมองการใช้ชีวิตที่แตกต่างกัน จริงใจเป็นคนหน้าตาสวย เรียบร้อย พูดจาไพเราะ เป็นที่เอ็นดูแก่คนทั่วไปเมื่อพบเห็นด้วยนิสัยง่ายๆ ไม่เรื่องมาก ไม่ชอบมีเรื่องมีราวกับใคร จึงมีเพื่อนเยอะ คำพูดติดปากของจริงใจก็คือ ช่างมัน ส่วนเมตตาเป็นคนบุคลิกดี ถึงแม้หน้าตาจะไม่ได้สวยมาก แต่ด้วยความที่เป็นคนมีความตั้งใจสูง เวลาต้องทำอะไร เป็นคนขยันหมั่นเพียร ไม่ค่อยหาเรื่องใคร แต่ดูแลตัวเองได้ ไม่เคยปล่อยให้ใครมากลั่นแกล้งหรือรังแกได้ง่ายๆ แต่ก็มีวิธีละมุนละม่อมในการทำให้คนเกรงใจ ทั้งคู่เรียนจบมหาวิทยาลัยเดียวกัน และยังโชคดีที่ได้ทำงานที่เดียวกันด้วย ทั้งคู่เริ่มงานในตำแหน่งพนักงานขาย ฝ่ายการตลาด ต้องสร้างยอดขายให้ได้ตามเป้าหมายที่ได้รับในแต่ละเดือน ผลงานของจริงใจได้ตามเป้าหมายบ้างไม่ได้บ้างในแต่ละเดือน แต่จริงใจก็ไม่ได้เก็บเอามาคิดมาก คิดว่าช่างมันเถอะ ก็ทำงานแล้ว เดี๋ยวก็ปลายเดือน เงินเดือนก็ออก ได้คอมมิชชั่นบ้าง ไม่ได้บ้าง ก็ไม่เห็นจะเป็นอะไร บริษัทก็ไม่ได้เสียผลประโยชน์อะไร เพราะก็ขายได้แล้ว แค่ไม่ถึงเป้า จริงใจก็แค่ไม่ได้รับคอมมิชชั่นพิเศษ ก็ยุติธรรมดี ซึ่งในการประชุมยอดขายในแต่ละเดือนจริงใจก็สามารถหาเหตุผลในการไม่ถึงเป้าหมายมาได้ทุกครั้งไป ด้วยความที่เป็นคนหน้าตาน่าเอ็นดู พูดจาไพเราะ ติดจะปากหวาน บวกกับนิสัยปนฮานิดๆ ก็สามารถเอาตัวรอดไปได้ทุกครั้ง ด้วยความเอ็นดูจากหัวหน้างาน ในขณะที่ผลงานของเมตตาทะลุเป้าทุกเดือน ทำให้ได้รับคำชมทั้งจากหัวหน้างานและเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆสำหรับจริงใจ ด้วยความที่เป็นคนง่ายๆไม่เรื่องมาก ทำให้บางครั้งมีนิสัยไม่ละเอียด ขาดความรอบคอบ ทำงานหลุดบ่อย แต่ด้วยความที่เป็นคนขี้เล่น ขี้อ้อน พูดจาดี จึงเอาตัวรอดจากการถูกตำหนิของหัวหน้างานได้บ่อยครั้ง จนเริ่มกลายเป็นความรู้สึกที่ไม่ดีจากเพื่อนร่วมงานหลายๆคน บางคนแอบนินทาว่า จริงใจขี้ประจบสอพอ ทำให้ไม่เคยถูกเจ้านายดุจริงใจรับรู้ความรู้สึกของคนรอบข้างมาตลอด แต่ก็ทำใจได้ว่าช่างมันเถอะ ไม่คิดมาก หลายปีผ่านไป เมตตาก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้จัดการฝ่ายการตลาด ในขณะที่จริงใจยังคงเป็นพนักงานขายอยู่เหมือนเดิม จริงใจไม่เคยอิจฉาเมตตา จริงใจยินดีด้วยกับความก้าวหน้าของเพื่อนเสมอ และแน่นอนว่ากว่าเมตตาจะมาถึงวันนี้ได้ต้องผ่านอะไรมาเยอะ ทั้งปัญหาต่างๆ แก้ได้บ้าง แก้ไม่ได้บ้าง เมตตามีความคิดว่าต้องรับผิดชอบหน้าที่ให้ดีที่สุด เมื่อมีปัญหาก็ต้องแก้ด้วยสติ ไม่ใช้อารมณ์ และถ้าพยายามแก้ไขปัญหาจนสุดความสามารถแล้ว แต่ก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ จึงค่อยบอกตัวเองว่า ช่างมันเถอะ ซึ่งเมตตาจะมองปัญหาอย่างเข้าใจ และยอมรับ ไม่เก็บเอามาคิดมากจนบั่นทอนจิตใจ คำว่าช่างมันเถอะของเมตตาและจริงใจ จึงถูกนำมาใช้แตกต่างกัน ด้วยวิธีคิดที่ต่างกัน วันหนึ่งเป็นวันเกิดของจริงใจ ทั้งคู่ชวนกันไปทำบุญวันเกิดที่วัด และขอพรจากพระอาจารย์ที่นับถือ เมตตาผู้อยากช่วยเพื่อนให้เปลี่ยนวิธีคิด เพราะคิดว่าเมื่อความคิดเปลี่ยน การดำเนินชีวิตก็จะเปลี่ยนด้วย ผลจากการดำเนินชีวิตที่เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ชีวิตก็จะดีขึ้นด้วย เมตตาอยากให้เพื่อนก้าวหน้าในชีวิตการงาน ดีกว่าช่างมันเถอะ ไม่สนใจไปเรื่อยๆ จึงขอความเมตตาจากพระอาจารย์ไขข้อข้องใจว่า พระอาจารย์คะ เวลาที่เราเจอปัญหา เราทุกข์ เราควรช่างมัน ควรปล่อยวาง ไม่ต้องไปสนใจมันดีไหมคะ เราจะได้ไม่ทุกข์ พระอาจารย์มองด้วยความเมตตาและตอบว่า
โยมทำเช่นนั้นจะไม่ทุกข์จริงๆหรือ อาตมาว่าจะทุกข์มากกว่าเดิมนะ เพราะช่างมันนะแบบนั้นนะคือการไม่เข้าใจหลักปฏิบัติ จะทำให้เราปล่อยผ่านไม่ใช่ปล่อยวาง จะทำให้เราขี้เกียจ เฉยชา จนกลายเป็นคนเฉื่อย ที่สุดแล้วเราจะไม่สามารถแก้ปัญหาอะไรได้ เพราะเราไม่เคยแก้ปัญหา เราจะช่างมันและปล่อยผ่าน บางครั้งปัญหาก็จะวนกลับมาซ้ำเดิม เพราะยังไม่ได้ถูกแก้ไข การช่างมันแบบมีปัญญาก็คือ เมื่อเกิดปัญหาต้องใช้สติใช้ปัญญาเพื่อแก้ไข หากสุดความสามารถที่จะแก้ไขแล้ว ก็จงปล่อยวางไม่เอามาเป็นทุกข์ ซึ่งก็คืออุเบกขานั่นเองนะโยม ซึ่งการช่างมันแบบไม่เข้าใจหลักปฏิบัติ อาจทำให้เราเฉื่อยชา เพิกเฉย ไม่กระตือรือร้น จะทำให้เราทำหน้าที่ของเราไม่สมบูรณ์ ถ้าเราทำหน้าที่ของเราไม่สมบูรณ์ ผู้อื่นอาจต้องเข้ามาช่วยทำเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหาย มันคือการช่างมันที่เบียดเบียนผู้อื่น จะกลายเป็นกรรมที่ติดตัวเราไปนะโยม
เวลาผ่านไปหลายสิบปี จนทั้งคู่เริ่มแก่เฒ่า ในวัยที่แก่เฒ่าเหมือนไม้ใกล้ฝั่ง จริงใจรู้สึกปลง เพราะรูปร่างหน้าตาความสวยงามก็ร่วงโรย ร่างกายไม่แข็งแรงเหมือนเก่า คิดว่าสักวันหนึ่งเราก็ต้องตาย อย่าไปทุกข์ อย่าไปกลัว ช่างมัน เดี๋ยวก็ถึงวันที่สังขารลาลับ ทำให้ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่แบบอยู่ไปวันๆ ในขณะที่เมตตาเข้าใจว่าสังขารเป็นสิ่งไม่เที่ยง ไม่จีรัง ทุกคนต้องตาย แต่จะตายเมื่อไหร่ไม่มีใครรู้ เพราะฉะนั้นต้องดำเนินชีวิตไม่ประมาท ต้องสร้างความดี ต้องหมั่นทำบุญ เพื่อสะสมเป็นทุนเป็นเสบียงบุญให้กับตนเอง เมตตาเป็นห่วงจริงใจ เพราะชีวิตเหมือนไม้ใกล้ฝั่ง แต่จริงใจก็ดูปล่อยชีวิตไปวันๆ พอถามจริงใจก็ตอบว่า ช่างมันเถอะ แก่แล้ว อีกไม่นานเดี๋ยวเราก็ตายกัน คนเราก็ต้องตายทุกคนนะนะ เมตตาจึงชวนจริงใจไปทำบุญ เพราะอยากให้จริงใจสะสมเสบียงบุญไว้บ้าง เมื่อเจอพระอาจารย์ พระอาจารย์เห็นว่าจริงใจดูไม่ค่อยสดชื่น ไม่ค่อยแข็งแรง ด้วยความเป็นห่วงจึงบอกให้จริงใจดูแลสุขภาพด้วย เมื่อจริงใจได้ยินดังนั้นก็ตอบว่า สังขารก็เป็นไปตามธรรมชาตินะเจ้าค่ะ แก่แล้ว ตาก็ฝ้าก็ฟาง ร่างกายก็ไม่ค่อยจะแข็งแรง ไม้ใกล้ฝั่งแล้วนะคะพระคุณเจ้า ช่างมันเถอะเจ้าค่ะ อีกไม่นานก็ลาโลกนี้แล้ว พระคุณเจ้ามองด้วยความเมตตาและสอนว่า
โยม กายภายนอกของคนเรา สามสิบสอง ประการ มาจากธาตุสี่ธาตุที่ผสมผสานกัน เมื่อถึงเวลาเขาก็จะคืนสภาพเดิมให้กับธรรมชาติไป แต่กายภายในของเราเนี่ยคือตัวเราแท้ๆ เมื่อเราละจากกายสังขารแล้ว กายภายในก็จะเป็นไปตามบุญตามบาปที่จิตเราข้องเกี่ยวอยู่ จะต้องเกิดอีกกี่ชาติกี่ภพก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นคุณโยมต้องสะสมเสบียงบุญไว้ รู้ไหมโยม เมื่อจิตเราเป็นกุศล และหมดลมหายใจลงในเวลานั้น เราก็จะไปสู่สุคติ เช่นไปเป็นเทวดา เป็นนางฟ้า หรือเป็นพรหมนะโยม แต่ถ้าจิตเราอยู่กับความกังวล ความห่วงหาอาทร ความเศร้าหมอง เราก็อาจจะลงไปอยู่ในอบายภูมิ โยม เพราะฉะนั้นคำว่าช่างมัน เหมือนสอนให้เราปล่อยวาง แต่การปล่อยวางเนี่ย ตามหลักปฏิบัติไม่ได้แปลว่าการปล่อยผ่านหรือเพิกเฉย แต่คือการรับผิดชอบตามหน้าที่โดยสมบูรณ์ ซึ่งการรับผิดชอบหน้าที่โดยสมบูรณ์ มันก็มีความหมายว่า เราทำหน้าที่ โดยการหาวิธีแก้ไขปัญหา โดยใช้สติปัญญา จนสุดวิสัยของเราแล้ว ก็ต้องเข้าใจไม่ทุกข์ ไม่เศร้าหมอง ไม่ทำให้บั่นทอนจิตใจ จนทำให้จิตเราเครียดเป็นผลร้ายต่อตัวเราเอง นี่คือความหมายของช่างมันตามหลักปฏิบัตินะคุณโยม
สุดท้ายนี้ ขอน้อมจิตกราบนมัสการนอบน้อมต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์ พระอริยสงฆ์ และครูบาอาจารย์ทุกท่าน ขอข้อมูลนี้จงเป็นธรรมทาน และเป็นส่วนหนึ่งให้คนทำความดีละเว้นการทำบาป ขอบารมีของทุกองค์ทุกท่านแผ่ไปยังผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับข้อมูลนี้ และผู้ฟัง ขอให้ทุกกายสังขารและทุกดวงจิตที่เกี่ยวข้อง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม กด ซับสไครบ์ เพื่อติดตามฟังนิทานธรรมะกันนะคะ